สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ในช่วง สัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ภาพรวม ราคามันนะครับ แล้วก็ดูแนวโน้มไปจนกระทั่งถึงช่วงประมาณ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ราคาจะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงประมาณกลางปีเนี่ยจะมีมันบางพื้นที่ที่เริ่มออกในช่วงนั้นนะครับ ก็คือ มันสำปะหลังเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือแต่ละโซนเนี่ยอาจจะปลูกในช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปในช่วงนี้นะครับ สถานการณ์ราคามันสำปะหลังก็ยังคงลงต่อเนื่อง ย้ำตลอดนะครับ ส.เกษตรวันหยุดย้ำตลอดว่าการลงในช่วงนี้ก็คือเป็นลงแบบตามรอบปริมาณของที่ออกเยอะนะครับ ก็ส่งผลทำให้ราคาร่วงลงตามปริมาณที่ออก แล้วก็พอช่วงไหนหรือว่าโซนไหนเนี่ย พอมันออกน้อยเนี่ยราคาก็ดีดกลับตัวนะครับ เป็นการขึ้นลงตามรอบระยะสั้น ซึ่งถ้าไปดูในส่วนของภาพรวมในเรื่องของการส่งออกนะครับ โดยเฉพาะ ในส่วนของแป้งมันสำปะหลังเนี่ย ตอนนี้ราคายังยืนอยู่เหนือประมาณ สิบสามบาท สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คงที่มาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว ในขณะที่แป้งมันสำปะหลังเนี่ยราคายังทรงตัว แต่หัวมันสดกลับลงมาเรื่อยๆนะครับ ปัจจัยที่หัวมันสดลงเนี่ย ย้ำตลอดมีสองปัจจัยแล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่ท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ก็คือ นอกจากจะเป็นช่วงที่ปริมาณมันสำปะหลังในพื้นที่ประเทศไทยนะครับออกเยอะแล้วเนี่ย บริเวณโซนรอบๆประเทศเราก็คือประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือว่าสปป.ลาวนะครับ ช่วงนี้ หัวมันสดก็ออกเยอะเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในระหว่างที่มันในประเทศไทยออกเยอะๆเนี่ยก็มีการนำเข้าในส่วนของมันจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลักๆที่นำเข้าก็คือมันเส้น ในขณะเดียวกันก็มีบางโซนที่นำเข้าในส่วนของหัวมันสด ก็ไปกดดันทำให้ราคา หัวมันสดโดยเฉพาะบริเวณโซนชายแดนนะครับ แถวสระแก้ว ปราจีนบุรี หรือว่าอุบลราชธานีนะครับ โซนชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ราคาก็ร่วงลงไปอีกนะครับ ก็ถือว่าสองต่อสองเด้ง ซึ่งก็เท่าที่เช็คข้อมูลเนี่ยราคามันฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอาจจะถูกกว่านะครับ ถูกกว่าในประเทศไทย พอเรานำเข้า พอ พี่น้องที่ทำลาหรือว่าทำโรงแป้งนำเข้าเนี่ยก็จะอาจจะลดต้นทุนนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่น่าคิดนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่หลายๆท่านแชร์มาก็คือในช่วงนี้เนี่ยในส่วนของ แป้งมันเนี่ยไม่ได้ลงราคาราคายังทรงตัวอยู่ แต่ทำไมหัวมันสดลงเอาลงเอานะครับ ลงจนเรียกว่าจะไม่เหลืออะไรแล้ว มีปัจจัยหนึ่งที่น่าคิดนะครับ ก็คือในช่วงปีที่แล้วเนี่ย ปี หกเจ็ด ในช่วงเวลานี้นะครับ โรงแป้งไล่ซื้อในส่วนของหัวมันหัวมันสดในราคาที่ค่อนข้างจะแพงนะครับ สูงเลยทีเดียวนะครับ ยืนซื้อ สาม บาทกว่า แล้วก็พอช่วงปลายปีหรือว่าต้นปีนี้ปลายปีที่แล้วถึงต้นปีนี้เนี่ย ปรากฏว่าแป้งมันสำปะหลังราคาร่วง ลงมานะครับจาก สิบแปด บาทลงมาเหลือ สิบสาม สิบสี่ บาทในช่วงนี้ ทำให้ในส่วนของโรงแป้งซึ่งมีสต็อกค้างอยู่นะครับ สต็อกที่ซื้อหัวมันสดมาในราคาแพง แต่พอจะขายเป็นแป้งมันแป้งมันกับดิ่งลงมาทำให้โรงแป้งเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องขาดทุนตรงนั้นนะครับ ส่งผลมาถึงช่วงนี้พอราคาแป้งมันทรงตัวเนี่ยแล้วก็ราคาหัวมันสดต่ำแล้วเนี่ยโรงแป้งก็ถือโอกาสซื้อในราคาที่ต่ำลงมาอีกนะเพื่อที่จะไปถัวเฉลี่ยกับ ในส่วนของราคา ต้นทุนปีที่แล้วที่ซื้อมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีข่าวมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือในส่วนของโรงแป้งที่ทำสัญญาซื้อขายกับประเทศเพื่อนบ้านนะประเทศจีนแล้วเนี่ยปรากฏว่า พอช่วงนี้แป้งมันมันลงเนี่ยในส่วนของผู้ซื้อก็ไม่มารับสินค้านะครับทำให้ในส่วนของแป้งมันหรือว่าในส่วนของมันเส้นบางพื้นที่มีการขายตัดราคากันในราคาถูกเพื่อที่จะระบายในส่วนของสินค้าออกนะครับ ก็ส่งผลทำให้ราคามาตกกับชาวไร่นะครับในช่วงนี้ก็จะราคาตกลงไปอีกนะครับนั่นคือปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องมันออกเยอะในเรื่องของการนำเข้า ทีนี้สถานการณ์ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงกลางปี หกแปด นะครับคาดการณ์ตามสถานการณ์เนี่ยบนพื้นฐานว่าราคามันยังทรงตัวอยู่ในช่วงนี้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมราคาแป้งมันนะครับขออภัยราคาแป้งมันยังทรงตัวอยู่ในช่วงนี้ สิบสามถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมในขณะเดียวกันรัฐบาลก็พยายามที่จะขยายตลาด ซึ่งเชื่อแน่ว่าพอสักพักหนึ่งเนี่ยไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับข้างหน้าเนี่ยพอในเป็นช่วงที่มันออกน้อยแล้วเนี่ย ราคาน่าจะดีดกลับตัวขึ้นไปยืนอยู่เหนือสองบาทได้ในส่วนของแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังยังมองว่ามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้อยู่นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ถือว่ามันออกเยอะจริงๆพอออกเยอะก็มาดันให้ราคา ร่วงก็คือแน่นอนนะครับพอ supply ออกเยอะในขณะที่ demand ยังเท่าเดิมเนี่ยก็มาดันทำให้ในส่วนของราคาซื้อขายเนี่ยต่ำนะครับก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้น พอแนวโน้มตั้งแต่ช่วงปี หกแปด ช่วงกลางปีเป็นต้นไปแม้กระทั่งช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับมีนาเมษาเนี่ยเข้าใจว่าสถานการณ์น่าจะเริ่มคลี่คลายแล้วในส่วนของราคาที่ร่วงลงหนักเพราะว่าหัวมันสดน่าจะเริ่มออกน้อยแล้วในขณะที่โรงแป้งก็ยังมี ในส่วนของออเดอร์ที่ต้องหามันเพื่อที่จะส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะดันทำให้ราคากลับขึ้นมาได้นะครับมองว่าเป็นการลงในรอบระยะสั้นตามรอบเดือนหรือว่ารอบปริมาณมันที่ออกเยอะแล้วก็ช่วงนี้มีฝนตกลงมาทำให้พี่น้องเกษตรกรเร่งขุดกันนะครับเพื่อที่จะปลูกให้ทันเวลาโดยเฉพาะบางโซนที่ชะลอไว้ว่าดินมันแห้งมากไม่สามารถจะขุดได้ แต่พอฝนตกลงมาเนี่ย ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยฝนจะเยอะนะครับเป็นพิเศษในปีนี้ก็ทำให้เกิดการเร่งขุดก็นั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคามันร่วงหนักในช่วงนี้ด้วยนะครับ คาดเดานะครับคาดการณ์ กลางปีหกแปดราคาน่าจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นมากกว่านี้นะครับตั้งแต่ช่วงเมษายนเป็นต้นไปหรือว่าปลายเดือนมีนาก็น่าจะเริ่มเห็นสัญญาณในเรื่องของการขยับขึ้นนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับ ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ